เดี๋ยวถเร็วถึกเรว่เลยเบ็ดนี่โมเป็นจังหวะใดนี่นี่คนงานประมาณจักโลเบ้องาสิบโล ตัวยังน้อยเลย10โลนี่2่งคืน10โลสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียางเช้าเช้าตอนนี้กะยังมืดคนอยู่ได้เบิ่งทางหน้านี่โอ้ยังไงก็มืดมืดนี่นะวันเช้านี่ ลมแหงเลยมืดทานั้นนะ่ะสุดยอดรีวิวน้น,นี่นะมื่อเช้านี้ว่าจะไปยิงนกยิงกระหอกกินกระบุกโบกว้เมื่อยรู้สึกว่าหายุหากินแบบตัวเนื่องเลยนะพักผ่อนหน่อยเมื่อวันนี้ก็บม่ได้พักพรอนริ่ดนอนกลางเบนขัาเพื่อจนอยากหลับอยากหลับเลยและเมื่อนี้ก็ หายอยู่หากินแบบต่อเนื่องคืนนี้ได้นอนหนึ่งโมงปลายคืนวันนี้ก็นหนึ่งโมงสองโมงแทบจนแจ้งคนแหละเพราะว่าพ่นตกมันนอนบ่รับเครื่องคลองเปียกอาจจะได้กาไปลุ่นไปชมนํากันในคลิปดูเศร้านี้เลยนํานี่ขึ้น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 ตลอดเลยแต่ก่อนน้น้ำผู้ขาต้นใหม่ต้นนั้นต้นดำน้ำมันขึ้นตลอดเมื่อวานนี้นะผู้เที่ยวแย่งมันบนข้างปลาท่าน มาห่อเกี๊แล้วถั่วมาละหินเดี๋วนี้ยังมีสิทธิ์เดี๋ยขึ้นตลอดขึ้นพล่อยจนหอดปลาพล่อยหัวเดวนี่นนกินผลิตตัวน้ำอย่างเงี้ยเริ่มเข่าวเราดูฝนขอเสียที่ว่าเอามามาใส่เบ็ดน่ากินทางน้ำนี่มันพอเขาทอดน้ำนี่ให้เบิองนี่พี่น้องนี่ตีนนี่มันถึกกัดเบิองนี่นี่เบิ้งเลิศมันกัดตีนเลยขันนอใช้ยาอัน ไฮโดรเซนเฮโดรเซนเลยไฮโดรเจนอยังนี่แหละกับมันโคลเลมเลยมันเศร้าซาแบบทาวอนเลยแต่ถ้าน้ำไปลงน้ำนี่มันกัดกัดอีกน้ำมันน้ำม,มันเปื่อนน้ำเป็นขี้ต่อมปียังไ่ละมันกัดตีนนกดเธอครับัวโบเฮียงผิวเห็ดแป้งใหม่เก่าแต่เอาแป้งใหม่พี่เจ้ายังเห็ดคีราอยู่ ทางหน้ามันมันกระจมมันนะปกติทางหน้ามันชีฟูขึ้นเหือนไอ้าทางหลังตางคนมันฝูกฟูขึ้นตัวแรกของมือเสานี่ไซโลด้านี่ ซองคืนนอนอากาศตัวเดียวแหละได้ตัวใหญ่แต่ว่าใหญ่กว่านี้ก็ยังมีหอมนี่บนญขยามันบันไ,ไดเด็บนี้แหละลมนี่นะบนญใช้งานตะเกียเลยกลางวินกลางคืนตอน,ตอนเศร้าตอนแรงมีตะลุม ยามเบ็ดชิบกําลังเลยฮะกระตดวเดียวบูมานเป็ไนไรตระเลคางมานันให้เอินมูเอินคู่หนยเด้อ

บางลังนีนก็เหนียวบวบเลเหนียวบอนแต่สิบเอ็ดโมงเมืม่อนนี้ลมนะ่ะพิ่ชายป่ามันบวเขาฟังลมแห้งอะดิ ลมแบบบระยุดบ์เซาเลยปกตินี่บางทีมันกะช่วงเช้ามันก็เฌาช่วงเลือดหรือบอกช่วงแร้มันลมมีลมวันนี้เพันลมลมตลอดเลยลมเฌาสี่ชั่วโมงเมื่อเนี่ก็ขี้งออยู่เดือดหน่อยกว่าแต่ก่อนเบ็ดนี่โอ้โหเป็นจังหวะใดนี่ จักหน่อยจักใหญ่แล้วเบอร์18อือบ่ได้เกาะยังได้บ่มีไม้บ่มีหยังบ่ได้เกาะยังเลยทรายก็ซื่อๆอยู่เงินปลาใหญ่แห้งมันยังดอยู่เลยเรียบร้อยเบ็ดลังสุดท้ายนี่เอาการกันนําเลย สิเหลืนดิสิดําห่ากันจกสิดํไปวงมันไปวางใดนี่น้ำท่วมลัวนี่ลองขี่ตรงนี้นี่นก็ขึืนเลยอ๋อจับหน่อยจับหญ่ ดุริช่วยม็นตายใหญ่หเลยเท่านีน้มัน,นปลาครึ่งนี่แหละหาบุห็นชำแหลมหาเสนี้บุห็นบุยักลงงมไปน้ำมันเลิกเท่าน,นะนี้นะเป็นร่างสุดท้ายชำเนี่ยทันลงงมหา ตอนนี้มีตะชีกับไปพไุ่นแหละอย่ามองย่ยามองอีกโอ้เสียดายเลคิดว่าปลาเนี่ยมันต้องลักโลขึ้นไปแหละมันจะชิมาดึงการเบ็ดได้การเบ็ดกับปักผมแม่นที่ปักน้อยหนึ่งป,ปักปักปเบื้องลึกแต่ท่าน,นีิมันแปลกนะมันมีอย่างบนเกาะอย่างเลยคันเข่ากับเขาวางพุ่นแหละปกตินี่คณนาปลาหลุดนี่มันจะฟูขึ้นนะการเบ็ด ตอนนี 5, ้แม่มาเห็นกูมองก่อนบหัวฉิถึกหรือบอ่ถึกใส่แตงคุณเกยคุนแล้วก็มาชุดวางนี่มันคือน,นีแปโตมันจะขาดดัวไปจักนำมันขึ้นบบนี้ปลาถึกมองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโตแปดโต สำกำมัวนี่เลยพอได้ปี้องอยู่มันบกคักมองใส่กับมันมันบกคักปนไหนมองใส้มองนำมันเลิกปวดปกติเขาใส่เพียงแอวนี่มันชิดถึกแต่ว่าเขากะบ่ได้เพราะนำมันขึ้นตลอดตอนนี้ไอ้ใหญ่ชวนไปลาสโดก่อน ไปหาลาสดูก่อนเพื่อนว่าคืนนี้นอนประหลับมันสวบหน่อยหนึ่งนะเงเพื่อนนะมันกินขาดหน่อยหนึ่งเงอดำๆแล้วบบเหียงกรสิไปหายิงนกเลยให้เบิกเพื่อนเห็ดอยู่เห็ดกินฐานนี่ตอนทงเที่ยงวันเลยจังเมื่อปีงปีงแล้วลก็ทิมวอาอ้ไรก็ไป ปลาหนังเด้อปิดไปเลยต่มองนะแ<อ>ปด<อ>เปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วตอนนี้พากันไปลาสะดูวกเราไม่มีกันยังนึงโอ้เสียงนกได้ไอเบิกเป็นอะไรอีกน้อแม่ปิงนกบ่แมนปิงนกปิงปลาเข้าวเหนียวข้น จนยิ้มเขาตอนนี้ห้ากันเจ็ดโมงสี่สิบแปดไปก่อนจังไม่เห็นยังเงปิดลองมาแกงกับโนมัยอยู่เพื่อนทุนหานอไม่เลย ใหญ่พวกเราตื่นเบิดอยู่พุดให้เบิกอยู่บนบนนอนแยกไปหากินตอนเช้านี่เฮ็ดบดก็มีน่ะเจอจังเอาเฮ็ดบดชุดเรามันจะแข็งแล้วมันจะแก่เฮ็ดตัวนี้ฮะเบิงคือจะแข็งแต่ว่าเาแกงกินแ่บคือกัน เก็บเห็ดเก็บราย่างเลยคันว่าเครื่องในเครื่องลายก็้้ลานสายเพิ่นไปหับอยู่เครื่องลีนมันอันกะเพิ่นเรามาชงเครื่องพงพวมันลายถือคนเดียวบาไวพอชาวบ,บูโดมานำกะคาเรี้ยง,งัว จะคือพานกินนี่นะพราะมันยำกินแบบนี้เลยสังเกิดวังหงก์เหล่าช่วยพูดนะ ก็หอกมันออกมันแล้วจะกุกอันกุกมันกระบุกนะึ่ตอนนี้ชิดลงไปให้ลงไปทางลุมไปกแล้วเครื่องของป่าวายลุมลงไปหาโนมัย อาหน่อไม้บงในมาตุมกินเลือกเอาแต่นองงามแล้วก็ปอกไปโอหเห็ดปลวกกเจอแบบมันเท่าแล้วทำนีน้นะทขันแกงแนั้นยังใดอยู่แต่เมืเม่อเฮือนบ่ได้หน่อไม้มันตรสออนี่ยเลย เหี้ยเป็นร้องงามยืนต้นยืนยังก็มีเห็ดอมายสมบริอุทธ์นั่นอมายฝั่งนี้ สออนนอไม้นี main, main, bizarre, ่นอไม้บุงซื้อนี่ซ้ำกับนอไม้ไผ่มีแต่นองงามเลยเหลืองนอกลางปวงใหม่สาวอายุ่สิบสองปีแกงได้ฮอตสิบเถื่อไปเลยนะตุมเห็ดนอไม่ชมก็ได้ตุมอ่ะเห็ดนอไม่ชมก็ได้ตุมก็ได้ เห็ดน้ำไม้ดองก็ได้ตากแห้งก็ได้ยังก็ได้ต้มกินแกงกินยังก็ได้เบิดมีแต่นอชนิดเดียวนอนน้ำไม้บุงเบิดบดเอาน้ำไม้แบบฮาวานีนะมันกำลังลลายอยู่เห็ดบดมันจะแก่ไปแล้วนี่เห็ดลลายคอนเห็นซ้ำกันมาเลยเธอทึงผูกก็มีมีแต่คอนเห็ดบดได้ยามเห็ดบดนี่โอ้กินบโบบดหมดแล้ว ได้เบิกขีนอลูกขีนเอเมียเลยบ่ใส่ขีนทอดบอเมนบ่เบื่องเงาเงาอยู่เมื่อไปยังคินอดขีอสไปหอดินอดเมื่ไอไปพูดเขีนอพี่เราอะขีนเอาหนาย่บเฮดได้คือเอาโสโดเกีนี่นะเบ็ดเพลก่อน <c oughs> เบ็ดลีนก่อนตัใจเสีเอาเห็นเห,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 หขึ้นมาจากเถื่อสามเถื่อสี่เถื่อพแล้วส่ว ໂຕໃຫຍ່ຢູ່ໂອຊໍບົວອັນນີ້ເດະໂຕດົກມີໂຕໃຫຍ່ມຸຍໂຕນ້ອຍໂຕຊອງຊໍໂລບໍ່ໄດ້ຊໍປະຄວ້ນອັນຫຼາຍຫຼິ້ນປະຄວນຮັດຮັດເດເອົາຈງໃດມີທີບປຊິປກລົມຢກດອ lum ga lum the ba ni mai việt nam mà đỡ kim bình pa nằm gần nè. kim pa ping nóc anh em ạ nóc cá đồ lu man chư đây này nóc cá nhanh. ngay này bọ man hải này con hà cá bông ôi nhớ mời kim sập tệ rồi hì mà cái sơn này nè hai này nè nè chèo ở chèo chèo Bước <coughs> cái gì hai bữa đó Cái kêu soak vậy? bút cào mà ao, cào năm bút cào mẹ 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 bút này ใบบัวขาวอยู่บ่เนี่ยบัวเพลปลาเกียวฮั่นทุกคนจะเชียร์ใครปลาเกียวปลาเกียวบัวขาวนี่กันเขาบริหาตีอันนนั้ไดนเขาบริหาตีมวยไทยได้บ่พาเองกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเก็บเครื่องวันนี้ข้างล่างพู้น่ะมืดฝนคือเก่าฝนนี่ก็ไม่ใช่มันพายุเข่าวอะไร ลุ่มก็ลุมมันนี่เพื่อน้อยนะยานน้อยหนึ่งอยู่นี่คนงานนี่ประมาณจักโลเบิกอห้องแปดสิบโลทุกอย่ายังน้อยเลยสิบโลซองเคืน์สิบโลโอโซตายก็มีมาได้คืนนี่บคือเติมกินมาแล้วปลาเป็นเนื้แล้วบ่นีิปลาเริ่มเน่าเริ่มเน่าเลย สตาร์ทแบบน,นี้กลับก,ก่อนไม่กนเด้ทุกคนมาไปาใหญ่ลเลยตอนนี้พากันหอดทางหอดพาแล้วพี่น้องเลยหอดทางหอดพาแล้วคือว่าตลอดปลอดภัยเบิดทุกคนกาอากาศกับมืดหมุดคึมๆแน่รับในไล่เถือแล้วใครจะเป็นเหือนะมันหิวนอนเหือจอดไว้จากเหืออายทะลลกไว้นเรื่อยๆนี่เหืออายเหืออายมันจมนำห่อขันศักดิ์เลยมาปะไว้นะเหื่อโบหิ่ เชินเฮือกเดือนนาชิเบนจ์ตะยูกิงลีนบ่เห็นเทอรนี้นี่เครื่องคลองลานทรายเพิ่นมาหับพากันแบกเมื่อสร้อยกันบ่ไหว้คนเดียวมีบ่แม่นอันอื่นเนาะหนึ่งน้มัปลามีแต่นั่นนี่เป็นทะเลปลาแต่กับเครื่องคลองเครืชิญเชือลมันทีมงานเฮาอมมือก่อนแล้วอาเบิกใบใหญ่มือก่อนแล้วบ่เฮงคาหน้าไม้เฮือเอาพี่น้องสำหรับคลิปดูนี้ขอจบไปเพียงเทานี้ถ่ายไปดีดำในพีหน้าพี่น้องบ๊ายบาย